สวัสดีครับ ผมโบ๊ทนะครับ วันนี้นะครับผมมาที่งาน Muslim Food Walking Street นะครับ อยู่ตรงปัตตานี บาซาร์ตรงข้ามบิ๊กซีปัตตานี ที่อ่านคลิปนะครับ เป็นวันแรกของงานนะครับผมก็มีอะไรบ้างครับ มีเสื้อผ้าแฟชั่นมุสลิม อาหารฮาลาล สัตว์เลี้ยงแสนรักเลยนะครับผม นี่นะครับเขาก็มีเวทีนะครับผมอ่านี่นะครับก็เป็นชาชักของร้านหนึ่งนะครับผมก็ แล้วก็อย่างหนึ่งคือนะครับ มีทั้งเบอร์เกอร์อาหารฟาสต์ฟู้ดแล้วก็อ่าพวกขนมขบเคี้ยว แล้วก็พวกผลไม้แห้งอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับผม นอกจากนี้นะครับยังจะมีพวกแฟชั่นมุสลิมต่างๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพอ่าคัมภีร์อัลกุรอาน แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีปลาขายเนี่ยนะครับ ไม่เว้นแม้แต่ปลากัดหลากหลายพันเลยนะครับผม แล้วก็มีเวทีด้วยนะครับ อาจจะมีการแสดงการละเล่นต่างๆนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นลิเกฮูลูแล้วก็อื่นๆนะครับ